อย่างแถวบ้านผมเขาอาจจะไม่เคยเจอฤๅษีมาก่อน อาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้แล้วเขาถามผมผมต้องบอกเขาว่าไงครับ
ใช่ครับ ครับ ก็แล้วแต่เขาจะคิดเพราะมันเป็นความคิดเขาเราจะไปบังคับให้เขามาเชื่อเราก็ไม่ได้
ทราบมาว่าเขามากันที่นี่เยอะแยะมากมาย เขามาทำอะไรครับอาจารย์
เขาอยากปังปุริเย่
อยากปังปุริเย่
ใช่พวกฤๅษีพวกนักบวชพวกหมอดูไม่ได้ทำให้น้ำมันแพงนะไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจแย่นะแต่เราช่วยให้เศรษฐกิจดีต่างหาก ก็ฤๅษีเป็นนักบวชคฤหัสถ์อีกแบบหนึ่งที่ทำหน้าที่แทนพระแต่ไม่ใช่ไปรับสังฆทานแทนพระแต่ทำในหน้าที่ที่พระทำไม่ได้สิ่งที่พระภิกษุทำไม่ได้ตามพุทธวินัยไม่ให้ทำพวกฤๅษีก็จะมาทำแทนไล่ผีเพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านที่มีความตายที่มีความกลัวต่อภูตผีปีศาจ
ครับ ความเชื่อในมุมมองของอาจารย์คืออะไรครับ
การสืบทอดจารีตโบราณไม่ให้เสื่อมสูญไปแต่บางคนอาจจะว่าพวกฤๅษีมหาจินตามความเชื่ออันนั้นก็ประมาณหนึ่งถ้าเขาไม่เชื่อเขาจะทำเหรอ
ครับ อย่างแถวบ้านผมเขาอาจจะไม่เคยเจอฤๅษีมาก่อนอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้แล้วเขาถามผมผมต้องบอกเขาว่าไงครับ
ใช่ครับ ครับ ก็แล้วแต่เขาจะคิดเพราะมันเป็นความคิดเขาเราจะไปบังคับให้เขามาเชื่อเราก็ไม่ได้
แต่นี่เป็นความเชื่อท้องถิ่นที่มีมาอย่างยาวนานทราบมาว่าเขามากันที่นี่เยอะแยะมากมายเขามาทำอะไรครับอาจารย์
ท้องถิ่นครับ เขาอยากปังปุริเย่
อยากปังปุริเย่ปังปุริเย่แล้วเขามาทำอะไรได้บ้างครับ
ใช่ เขาก็เอาสินค้าของเขาที่จมบ้างติดหนี้ติดสินเยอะๆเยอะๆเยอะแยะมาเขียนขอพรหลวงปู่บ้างมาถามว่าแพ็กเกจแบบนี้ต้องเปลี่ยนแปลงแบบไหนช่วงนี้ควรลงทุนอะไรของที่จมจะขายหมดไหมถ้าไม่หมดช่วยหนูได้ไหมก็จะประมาณนี้ผัวหายเมียหนีอยากมีเสน่ห์หน้าดำๆค้ำๆเหมือนฝนจะตกพวกนี้ลงได้
งั้นที่ ลงได้ลงอะไรครับอาจารย์
ลงเสน่ห์ให้มันหน้า
ลงเสน่ห์
ครับ
อยากมีเสน่ห์มาหาอาจารย์อยากปังขายสินค้ามาหาอาจารย์แฟนหนี
ครับ ครับ แฟนหนี
มาหาอาจารย์
ส่วนมากทุกวันนี้มีแต่อยากรวย
อยากรวยก็มาได้หลายคนคงถามว่าอ้าวงั้นมาที่นี่หมดงั้นประเทศไทยรวยกันทุกคนแล้ว
ยังไม่มา
ด้วยความเคารพรัก <laughs> จะปังก็ข่าวนี้แหละครับ
เราก็ต้องดูว่าคาถาบทนี้มันจะถูกกับเขาไหมเขาไม่มีเงินมาคุณจะไปลงแบบค่าครูแพงๆเขาก็รับไม่ได้อยู่แล้ว
ครับผม
บารมีเขาไม่ถึงเงินล้านคุณจะไปยัดเยียดให้เขารวยถึงล้านมันก็เป็นไปไม่ได้
ครับ
เราต้องดูสิ่งที่เหมาะสมที่สุดให้เขา
อยากจะมาบริกรรมคาถาอยากจะได้ของดีเนี่ยครับขอเรียนถามด้วยความเคารพครับเขามีค่าวิชากันเริ่มต้นยังไงอะไรบ้างครับอาจารย์
12 บาท24 บาททองคำบาททองคำ 3 บาททองคำ5
ทองคำบาท
บาทจนถึงทองคำ10 บาทงาช้างเงินโบราณ
ขอบอกว่า3 ปีเนี้ยเพื่อนๆทำธุรกิจมึนกันมากกับโควิด
ต้องหนุนดวงก่อนถ้าดวงไม่ดีไอ้ที่ป่วยก็หนักไอ้ที่รักก็จะหน่ายแต่ถ้าดวงดีปั๊บไอ้ที่ป่วยก็หายไอ้ที่หน่ายก็จะรักควรรักษาตั้งแต่พื้นฐานก่อนคือทำดวงให้ดีก่อนของพวกนี้เป็นแค่ของประดับประดา หนุนดวงด้วยอำนาจพุทธคุณก็เอาเสื้อมาเป็นตัวแทนเราก็จะสวดบทที่ครูบาอาจารย์กำหนดว่าบทนี้บทนี้บทนี้มันก็จะมีระบุไปทำสีตามของวันเกิดตามที่เรียนมาแต่นี่เป็นความเชื่อนะครับไม่ได้บังคับให้ใครต้องเชื่อทุกคน
เป็นความเชื่อโบราณถ้าเพื่อนๆจะบอกว่าจะเชื่อได้ยังไงก็แล้วแต่เป็นเรื่อง
ครับผม ก็มาทำดูสิพระพุทธเจ้าให้มาดูก่อนเอหิปัสสิโกควรมาดู
ฮะ ครับ
ถ้าดูแล้วน่าเอาไหมโอปนยิโก น้อมเข้ามาใส่ตนปัจจัตตังจึงเป็นผู้รู้ได้เฉพาะตนฝรั่งไม่เคยมาประเทศไทยรู้แค่ส้มตำอร่อยแต่ไม่รู้หรอกว่ามันทำยังไงมันมาลองทำดูสิมันต้องมาหามะละกอต้องใส่ปลาร้ามันมาเริ่มปรุงเองมันจะรู้รสชาติสิ่งพวกนี้น้อมคนเข้ามาหาธรรมนะครับพวกฤๅษีพวกนักบวชพวกหมอดูไม่ได้ทำให้น้ำมันแพงนะไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจแย่นะแต่เราช่วยให้เศรษฐกิจดีต่างหาก